ทนอย่าร้องไห้ดี สวัสดีครับ เวลาโฟนทำตรงนี้หน้ามันจะอ้วนขึ้นนะทุกคน
ผมคิดแบบรัวๆเลย
แล้วพี่ขอไปส่องกระจกดูกันนะว่าทรงทรงมันจ้าบอ่ะ ไปดูในกล้องมันสวย
มันสั้นมันสั้นเกินไปถ้ามันยาวมันจะสวย
ยาวแบบไหน
คนละซีซั่นกันเลย
แต่สุดท้ายไอ้หูโตดี นึกเราจะกลับมาทรงเดิมนะครับ ทุกคนจับเวลาว่าผมจะทำให้ผมกลับมาเป็นทรงเดิมได้ในกี่วินะครับ พร้อมยังให้ผมนับก่อนนะ <coughs> หนึ่ง สองเดี๋ยวทุกคนให้กลับไปเป็นทรงเดิมไหมถามก่อน โอเคนะ เราจะกลับไปเป็นทรงเดิมกันนะทุกคน จับเวลาครับ สาม สอง หนึ่งเริ่มครับ เสร็จแล้วครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนยัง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 ไม่เหมือนเดิมยังไม่เหมือนเดิม ยังไม่เหมือนเดิม สวัสดีครับ นี่เป็นไงล่ะ
ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บ่ต้องเป็น
ทรงนี้น่ารักนะทุกคน ทรงนี้กับทรงเมื่อกี้น่าไว้แบบไหนมากกว่ากัน ถ้าธรรมดา ถ้าธรรมดาโฟนว่าแบบเหมือนใช้ชีวิตปกติธรรมดา เป็นทรงนี้ แต่ถ้าขึ้นคอนเสิร์ตอะโฟนจะทำเป็นทรงนู้น เพราะโฟนรู้สึกว่ามันดู มันดูเซ็ตผมแล้วมันดูสง่าราศีจับนะครับผม ไปอยู่ทรงนี้บนคอนเสิร์ตมันจะแปลกๆนะทุกคน ผมพูดตรงๆ ถ้าใส่ชุดเขาเรียกว่าอะไรใส่ชุดหล่อๆขึ้นคอนเสิร์ตแหละ ใส่ใส่ชุดหล่อๆขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ต้องแบบเซ็ตผมสักหน่อยให้มันเข้ากับชุด นะครับ มันจะได้ มันจะได้ดูแบบ ไปตามชุดหน่อยนะครับ สมมติเราใส่ชุดแบบพวกแชปหล่อๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าใส่ใช้ชีวิตปกติก็น่าจะเป็นทรงนี้ธรรมดานะครับ